สงครามแบตเตอรี่แห่งอนาคต ใครจะเป็นเจ้าแรกที่ส่ง Solid State แบตเตอรี่ลงสู่ถนน จีนชิงนำด้วยกลยุทธ์กึ่ง Solid State ขณะที่ค่ายตะวันตกและญี่ปุ่นซุ่มทดสอบบนรถจริง เมื่ออุตสาหกรรมรถยนต์ถูกพัฒนาอย่างรวดเร็วกว่าในยุคก่อน และการมาของรถยนต์ไฟฟ้าที่โตเร็วกว่าที่คาด การแข่งขันที่ดุเดือดที่สุดในอุตสาหกรรมรถยนต์ของโลกในขณะนี้ ไม่ได้อยู่บนสนามแข่งอีกต่อไป แต่อยู่ในห้องปฏิบัติการและสายการผลิต ซึ่งบรรดาวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์กำลังวิ่งแข่งกับเวลาเพื่อชิงความเป็นเจ้าแห่งแบตเตอรี่ Solid State เทคโนโลยีที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ที่จะปฏิวัติวงการรถยนต์ไฟฟ้าด้วยคำมั่นสัญญาที่ว่าจะมอบระยะทางการขับขี่ได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง และความปลอดภัยที่เหนือกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง คำถามสำคัญก็คือใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันในครั้งนี้ และใครจะเป็นค่ายแรกที่นำรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ Solid State ออกสู่ตลาดอย่างแท้จริง ปัจจุบันค่ายรถยนต์ได้ออกมาอัปเดตการพัฒนาแบตเตอรี่ Solid State ของตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยแต่ละฝ่ายต่างใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างกัน ในฝั่งของประเทศจีนใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาดในการส่งแบตเตอรี่กึ่ง Solid State หรือว่า Semi Solid State Battery ซึ่งเป็นเทคโนโลยีลูกผสมที่ยังคงมีส่วนประกอบของของเหลวอยู่เล็กน้อยออกสู่ตลาดก่อนใคร ถือเป็นกลยุทธ์ไปก่อนได้เปรียบ ทำให้ค่ายรถยนต์จีนสามารถสร้างการรับรู้ในตลาด เก็บข้อมูลการใช้งานจริง และที่สำคัญคือการพัฒนาห่วงโซ่อุปทานสำหรับวัสดุใหม่ๆก่อนคู่แข่งได้ก่อนใคร ขณะที่ฝั่งของยุโรปและค่ายญี่ปุ่นดั้งเดิม มุ่งเป้าแน่วแน่เดิมพันกับ All Solid State หรือว่าแบตเตอรี่ Solid State แบบเต็มรูปแบบ ซึ่งจะให้ประสิทธิภาพที่มีศักยภาพสูงกว่าแบตเตอรี่แบบ Semi Solid State และปัจจุบันเริ่มมีบางค่ายติดตั้งในรถยนต์และทดสอบบนถนนจริงแล้ว สำหรับช่วงเวลาที่คาดว่าชุดแบตเตอรี่แบบ All Solid State จะถูกใช้งานได้จริงอย่างแพร่หลายนั้น คาดว่าจะอยู่ในช่วงปี 2028 ถึงปี 2030 ข้อมูลล่าสุด BMW สร้างความฮือฮาอย่างมากในเดือนพฤษภาคม 2025 ที่ผ่านมา เมื่อทางค่ายได้นำเซลล์แบตเตอรี่แบบ Solid State จาก Solid Power มาติดตั้ง และทดสอบในรถ BMW i7 บนถนนจริง ในเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี นี่คือหลักฐานที่จับต้องได้ว่าเทคโนโลยีกำลังก้าวออกจากห้องทดลองสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้ว ขณะที่ Mercedes-Benz ไม่น้อยหน้า โดยได้เริ่มทดสอบแบตเตอรี่ Solid State ในรถยนต์ EQS บนถนนจริง ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2025 โดยตั้งเป้าหมายกับระยะทางที่วิ่งได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง Stellantis เครือยักษ์ใหญ่กำลังตามมาติดๆ หลังจากประสบความสำเร็จในการทดสอบเซลล์แบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูง โดยสามารถชาร์จจาก 15-90% ในเวลา 18 นาที และมีแผนชัดเจนที่จะนำไปใช้ในกลุ่มรถยนต์สาธิต และอาจจะเริ่มใช้ในรถยนต์รุ่นใหม่ในปี 2026 ในฝั่งของ Toyota ในฐานะผู้ถือครองสิทธิบัตรแบตเตอรี่ All Solid State มากที่สุดในโลก ยังคงเป็นม้าตีนปลายที่น่ากลัวที่สุด โดยได้ร่วมมือกับไอเดมิสุโคซันตั้งเป้าเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ All Solid State เต็มรูปแบบในปี 2027 ถึงปี 2028 ส่วนนิสสันและ Honda สองค่ายยักษ์ใหญ่จากฝั่งของญี่ปุ่น ก็กำลังเร่งเครื่องเต็มที่ โดยนิสสันตั้งเป้าเปิดตัวในปี 2028 และกำลังก่อสร้างโรงงานนำร่องที่โยโกฮาม่า ขณะที่ Honda เริ่มเดินสายการผลิตนำร่องของตนเองแล้วตั้งแต่เดือนมกราคม 2025 และตั้งเป้าใช้งานจริงในช่วงปลายทศวรรษ 2020 นี้ ในประเทศจีนเอง IM Motor ภายใต้ SAIC บริษัทแม่ของ MG คือหนึ่งในผู้เล่นที่เคลื่อนไหวเร็วที่สุด โดยทางค่ายได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า IML6 ที่ใช้แบตเตอรี่แบบกึ่ง Solid State ออกสู่ตลาดแล้วในประเทศจีน ขณะที่แบตเตอรี่แบบ All Solid State มีแผนจะเข้าสู่ตลาดในปี 2026 ส่วน GAC Group นั้นเป็นอีกหนึ่งผู้ผลิตรถยนต์จากประเทศจีน ที่ประกาศกรอบเวลาที่เร็วที่สุดอย่างน่าทึ่ง โดยทาง GAC ตั้งเป้าที่จะนำแบตเตอรี่แบบ All Solid State มาติดตั้งในรถยนต์ของตนเองในรุ่นท็อป ซึ่งคาดว่าจะเป็นแบรนด์ Hyptec และตั้งเป้าความหนาแน่นของพลังงานไว้ที่มากกว่า 400 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม ส่วนกลุ่ม 3 ยักษ์ใหญ่จากเกาหลีใต้อย่าง SK On LG Energy Solution และ Samsung SDI กำลังเร่งเครื่องพัฒนาแบตเตอรี่ All Solid State อย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้ตกขบวนรถไฟสายอนาคต SK On ได้ร่วมมือกับ Solid Power และ Ford และกำลังสร้างโรงงานนำร่องของตนเอง ซึ่งจะแล้วเสร็จในช่วงครึ่งหลังของปี 2025 นี้ Samsung SDI กำลังเดินเครื่องสายการผลิตนำร่อง S-Line และตั้งเป้าผลิตแบตเตอรี่ All Solid State จำนวนมากในปี 2027 ขณะที่ LG Energy Solution วางเป้าหมายในการนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ไว้หลังปี 2030 เป็นต้นไป โดยสรุปแล้วยังไม่มีค่ายยานยนต์ใดที่สามารถนำชุดแบตเตอรี่ดังกล่าวมาใช้งานได้จริง เนื่องจากมีความท้าทายทั้งด้านวิศวกรรมและต้นทุนที่สูงมาก ท้ายที่สุดแล้วชัยชนะที่แท้จริงในสงครามแบตเตอรี่ครั้งนี้ อาจจะไม่ได้วัดกันที่ว่าใครเปิดตัวก่อน แต่เป็นใครที่สามารถผลิตแบตเตอรี่แบบ All Solid State ได้ในปริมาณมาก ด้วยต้นทุนที่แข่งขันได้เป็นรายแรก ซึ่งเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกค่ายยังต้องเผชิญ แต่ไม่ว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อน ผู้บริโภคทั่วโลกก็เตรียมตัวรับยุคใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้อย่างแน่นอน โดยระยะต่อไปคาดว่าจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ระยะก็คือ ระยะสั้นระหว่างปี 2025 ถึงปี 2027 จะเป็นยุคของ Semi Solid First การมาของแบตเตอรี่กึ่ง Solid State ที่จะถูกเริ่มใช้งานอย่างแพร่หลาย ด้วยคุณสมบัติที่เหนือกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทั่วไป หลายค่ายอาจใช้เทคโนโลยีนี้สำหรับการสร้างแบรนด์ สร้างตัวตนให้เป็นที่รู้จักได้มากขึ้น ระยะกลางระหว่างปี 2028 ถึงปี 2030 สมรภูมิแห่งการพิสูจน์เชิงพาณิชย์ นี่จะเป็นช่วงของการแข่งขันระหว่างผู้เล่นสาย Semi Solid State ที่เริ่มขยายกำลังการผลิตสู่ตลาดวงกว้างมากขึ้น ในราคาที่ถูกลง และกลุ่ม All Solid State ล็อตแรกที่จะเข้าสู่ตลาดมวลชน ด้วยคุณสมบัติที่ดีกว่า แต่อาจจะมีราคาที่สูง และระยะยาวก็คือหลังปี 2030 เป็นต้นไป คือการต่อสู้เพื่อครองตลาดมวลชน สำหรับผู้ชนะที่แท้จริง คือผู้ที่สามารถผลิต All Solid State Battery ที่มีประสิทธิภาพสูง มีความน่าเชื่อถือ และที่สำคัญคือมีราคาที่แข่งขันได้ในปริมาณมหาศาลในระดับ Mass Product ซึ่งการจะไปถึงจุดนั้นได้ต้องอาศัยความได้เปรียบทุกด้าน ตั้งแต่ความก้าวหน้าทางด้านวัสดุศาสตร์ นวัตกรรมในกระบวนการผลิต และการจัดการวัตถุดิบ ซึ่งผู้เล่นที่มีศักยภาพพร้อมทุกด้านก็คือ Toyota และ CATL เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตามแบตเตอรี่แบบดั้งเดิมอย่างลิเธียมไอออนนั้น ก็น่าจะยังคงเป็นแบตเตอรี่หลักในตลาดไปอย่างน้อยอีก 20 ปี โดยเฉพาะในกลุ่มรถยนต์ราคาประหยัด เนื่องจากความได้เปรียบทางด้านต้นทุนและรากฐานการผลิตที่มีอยู่มหาศาล แต่ส่วนแบ่งตลาดของลิเธียมไอออนนั้นจะค่อยๆ ลดลง เมื่อเทคโนโลยีแบบ All Solid State Battery สามารถลดต้นทุนและเพิ่มกำลังการผลิตได้สำเร็จ การจะเดินทางสู่ยุคของแบตเตอรี่ Solid State นั้นยังอีกยาวไกล และเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา บ่งชี้ว่า อนาคตกำลังเข้าใกล้มาเร็วกว่าที่หลายคนคาดการไว้ ผู้ที่สามารถปรับตัว สร้างความร่วมมือ และเอาชนะความท้าทายด้านการผลิตได้สำเร็จ จะเป็นผู้กุมชัยชนะ และกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรมยานยนต์โลกในศตวรรษข้างหน้านี้ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างกับการมาของแบตเตอรี่แบบ All Solid State ใครจะเป็นผู้ชนะในศึกนี้ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ